Psychology คุณไม่มี คุณจะทำตามระบบได้ต่อเมื่อคุณรู้จักความพอเพียง นะครับมันถึงจะทำตามระบบได้ว่ามันพอแล้วเนี่ย เอ๊ะทำยังไงจะรู้จักความพอเพียง มันต้องมีทานบารมี ทานคือบริจาคเนี่ย บริจาคออกไปนะ มันบารมีมันเกิดขึ้นในที่สุดเนี่ยนะฮะ มันการบริจาคเนี่ยจากการให้เนี่ยนะ มันกลายเป็นการ get rid of เป็นการปลดเปลื้องพันธนาการทั้งหลาย นะ ปลดเปลื้องรองเท้าอีก24คู่ที่แขวนคอ นะ ที่ผมบอกว่ามีรองเท้า25คู่อ่ะ ต้องใส่หมดเลยไว้อวดคนอ่ะ มันพอเพียง นะทานบารมีทำดีแล้วเนี่ยเราใส่รองเท้าคู่เดียวก็พอไม่ต้องไปอวดใครเขาหรอก มันหุ้มตีนได้เดินได้ก็เอาแล้ว นะฮะที่เหลือ ไม่ต้องแบกอีกต่อไป นะ คนจะมีเงินไปเพื่ออะไรก็เพื่อกินอ่ะเพื่ออยู่อ่ะเพื่อรักษาโรคอ่ะเพื่อเครื่องนุ่งห่มอ่ะมันมีแค่นี้เอง แต่มันเอามาอวดกันต่อมันเข้าใจผิด นะจริงๆแค่นี้เอง ถ้าคุณมีอยู่แค่นี้มันก็อยู่ได้คุณมีเพิ่มกว่านี้อีก10เท่ามันก็อยู่เท่าเดิมเมื่อกี้เราไปกินข้าวมันอิ่มแล้วใช่ไหม คุณมีเงินอีกเท่าไหร่คุณก็กินอีกไม่เข้ามันอิ่ม ถ้าคุณมีอีกพันล้านนะมันก็กินไม่ไหวมันอิ่มมีอีกหมื่นล้านล่ะมีอีกแสนล้านล่ะเลอะ ยังไงก็กินไม่ได้